สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้เงินอะไรบ้างนะครับ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อเดือน สามารถได้สิทธิ์ย้อนหลังได้นะครับ สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนช้า ส่วนลดก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปใช้ให้หมดนะครับ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับ ก็จะมีเงินอีกส่วนหนึ่งถูกโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ก็มีเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้พิการมีบัตรประจำตัวคนพิการก็จะได้เงินเบี้ยความพิการอีก แปดร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือน ส่วนลดค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนสำหรับครอบครัวที่ใช้น้ำใช้ไฟตามเกณฑ์ นี่เป็นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของเดือนกุมภาพันธ์ครับ